ให้หนูเปิดคลิปตรงเนี้ยนะสภาพเนี้ยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ท่องเที่ยวทำบุญทั่วไทยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สังขะบุรีค่ะ กว่าจะมาถึงที่นี่ได้นะคะ แล้วมาเห็นภาพสวยๆแบบเนี้ย ต่ายอะเมาเขาเมาโค้งมากเลยนะคะ คือเวียนหัวจริงๆค่ะ นี่เราเห็นสะพานมอญด้วยค่ะ มาถึงสังขะแล้วจะไม่เที่ยวสะพานมอญได้ไง เดี๋ยวคลิปหน้าต่ายจะพาเที่ยวสะพานมอญนะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงจุดหมายเราแล้วค่ะ สภาพก็เป็นแบบนี้ค่ะ พอมาถึงขอดมยาก่อนนะ เวียนหัวจริงๆ
ให้หนูเปิดคลิปตรงเนี้ยนะสภาพเนี้ยนะ
ถุงอะไรอะ
ถุงใส่น้ำลายเมาเขาค่ะ ตอนขึ้นมา จากไหนนะ จากสวนผึ้ง มาสังขะ แล้วก็ขึ้นมาตอนนี้เราอยู่กันที่วัดวังก์วิเวการาม
เป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะที่ร่วมกันสร้างกับชาวบ้านที่อพยพมานะคะ มีชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2527 ได้ก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ขึ้น ทั้งวัดจึงได้ย้ายมาอยู่บนนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เขามีวัดวังเวงวิการามเก่าอยู่ค่ะ เป็นวัดจมน้ำเป็นที่เที่ยวของสังขะอีกที่หนึ่งค่ะ หลวงพ่อได้จัดสรรที่อยู่นะคะ พอย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ หลวงพ่อได้จัดสรรที่อยู่นะคะ ของวัดให้กับชาวบ้าน ได้อยู่กันอีก แต่ถือว่าแต่โชคดีนะ ขึ้นมาก็มาได้กราบสักการะพระเกจิดังๆนะคะ ของกาญจนบุรีนะ สมัยก่อนนี้ไม่มีใครนะคะ ที่ไม่รู้จักท่าน ท่านเปรียบเสมือน กรุงเทพเลยค่ะ ของชาวมอญเลยนะคะ ของชาวมอญที่อพยพมาก็อยู่ที่สังขบุรีเลย คนทั่วไปก็จะรู้จัก ประคำแล้วก็พระเหรียญของท่านค่ะ และคำสอนของหลวงพ่ออุตตมะอีกมากมายนะคะ ที่ท่านสอนไม่ได้ให้ยึดติดกับ วัตถุมงคล วัตถุมงคลเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ของชาตินี้ แต่ ศีล ภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไปตลอดทุกชาตินะคะ มาแล้วแต่แอบเสียดายนะคะ เพราะว่า โบสถ์อะค่ะ เขาไม่ได้เปิด เราก็เลยไม่ได้ไปกราบสักการะพระประธานในโบสถ์ แต่พอเข้ามา ตั้งใจที่จะไปไหว้ หลวงพ่อหยกขาวนะคะ ก็เลยทำให้เราเห็น โอ้ ที่นี่เขาแบบ ถ้าใครมีเวลาเดินดูอะค่ะ ทุกรูปอะ ทุกรูปมีเรื่องราว มีเรื่องเล่านะคะ ของประเพณีชาวมอญ
ต้องให้ภาพมันเล่าเรื่องค่ะ ใครมีเวลาอย่าลืมมาดูกันนะคะ
หลวงพ่อหยกขาวเนี่ยค่ะ หลวงพ่ออุตตมะท่านได้สั่งให้ช่างชาวพม่านะคะ เป็นคนแกะสลักหยกทั้งก้อนขึ้นมาค่ะ สวยงามนะคะ มีงาช้างแมงมอส ตอนไต่ไปนี่เขาก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะคะ งานศิลปะสวยๆ งานวิจิตรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเห็นเลยค่ะ ว่า เนี่ย พอช่างเนี่ยคอยมานั่งประดิษฐ์ประดอยมานั่งแต่งมานั่งเติม บางทีเนี่ยไปดูช่างเขาปิดทองนะคะ คือพัดลมเป่าก็ไม่ได้นะ ร้อนก็ร้อนนะคะ แต่แบบงานออกมาสวยงามมากค่ะ ต้องขอบคุณ ช่างฝีมือดีๆอย่างนี้นะคะ ทำให้เรามีวัดวาอารามที่สวยงาม
วันนี้เรานะคะถึงจะไม่ได้มาไหว้พระประธานในโบสถ์เนาะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็บอกว่าให้มาที่หลวงพ่อหยกขาว แล้วก็มาดูงาช้างแมงมอสก็ได้มากราบมาสักการะนะคะ มาขอพรก่อนเราจะเดินทาง แต่เราจะไปที่พุทธคยานะคะนี่ไม่ได้ไปที่อินเดียนะ แต่เราอะอยู่ที่สังขะเนี่ยแหละค่ะ แต่เราจะไปพุทธคยานที่หลวงพ่ออุตตมะท่านเป็นคนสร้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
ขับรถออกจากวัดมาไม่ไกลนะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ เจดีย์พุทธคยา ต่ายเห็นที่แรกก็แอบตกใจนะ เอ๊ะ นี่เรายังอยู่เมืองไทยอยู่หรือเปล่าเนี่ย อารมณ์เหมือนอยู่พม่าค่ะ
พระพุทธเมตตาที่จำลองมาจากอินเดีย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีโอกาสไปช่วงโควิด เราก็มากราบสักการะที่นี่เลยนะคะ
บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีพระประจำวันเกิด แล้วมีพระ หลายปางมากค่ะ ล้อมรอบด้านบนเลย เราก็เดินดูเดินกราบสักการะได้นะคะ พระเนนนะ แบกกระบอกไม้ไผ่ แบกลำไม้ไผ่เข้ามานะคะ ก็เลยอดถามไม่ได้นะ พอถามพระรูปนึงนะคะ ท่านก็บอกว่าไม่ได้มีงานอะไร แต่ว่าเขาจะทำนั่งร้านเพื่อจะไปทาสีเจดีย์พุทธคยาน เพราะฉะนั้น ก็ แบกไม้ไผ่อะขึ้นมาไว้บนนี้ก่อน แล้วค่อยต่อนั่งร้าน แล้วส่งกันขึ้นไป พระเนนก็ทำกันเองค่ะ เจดีย์พุทธคยานะคะ มีลักษณะฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เป็นการจำลองแบบมาจากมหาเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย แต่มีขนาดเล็กกว่านะคะ ส่วนบนยอดอะค่ะ ก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นส่วนกระดูกนิ้วมือข้างขวา ขนาดเท่าเม็ดข้าวสารค่ะ ตอนต่ายหาข้อมูลนะคะ มีรายการหนึ่งนะคะ เขาพูดถึง เจดีย์พุทธคยาเนี่ยค่ะ มันเลยทำให้ต่ายรู้สึกแบบ ปลื้มใจนะคะ เขาได้พูดว่าหลวงพ่ออุตตมะค่ะ ท่านทราบว่าลูกหลานชาวมอญของท่านส่วนใหญ่อะ ไม่มีโอกาสจะได้ไปกราบศรีสังเวชจึงจำลองเจดีย์พุทธคยาแบบเดียวกับอินเดียมาเลยค่ะ เพื่อให้ลูกหลานท่านน่ะได้กราบได้สักการะ พอเรา มาฟังแล้วเราก็อึ้งนะคะ แบบรู้สึกดีใจอะแทนลูกหลานชาวมอญของท่านนะคะ ก่อนจะกลับนี่ต่ายก็ไม่ลืมขอพรเทพทันใจนะคะ ขอให้เทพทันใจช่วยดลบันดาลสิ่งใดที่ท่านคิดนะคะ ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา ทุกๆคนนะคะ บุญใดกุศลใดที่ต่ายทำในครั้งนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามกันนะคะ ประสบความสำเร็จความเจริญนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาค่ะ
แต่ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะแต่ขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปวัดจมน้ำกันฝากติดตามและรับชมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บุญรักษาธรรมะคุ้มครองค่ะ